สวัสดีครับอยู่ผม Morgan Travel นะฮะตอนนี้เราโอ้ยเบียดระวังตอนนี้เรากำลังเดินลงเขานะฮะ น้ำตก น้ำตกเอ่อน้ำตกอะไรวะ
หานางรอง
น้ำตกนางรองนะฮะ
หานางรองเหี้ยไม่ใช่หานางรอง
<laughs> น้ำตกนางรองนะครับจังหวัดนครนายก ถ่ายเก็บไว้นะฮะ ตอนนี้ขึ้นมารู้สึกว่าจะบนเขาเรียกว่าอะไรบนยอดของน้ำตกเลยนะฮะ ตอนนี้เรามาทางลัด เป็นทางที่คนไม่ค่อยจะมานะฮะดูจากเส้นทาง ดูจากเส้นทางนะฮะสังเกตจากเส้นทางรกมากครับ ลำบากฮะเป็นทางที่คนไม่มาครับผม
เล่นชั้นแรกๆมันไม่มีปัญหาเว้ย
<laughs>
มึงเล่นเหี้ยชั้นไหนเนี่ยไอ้สัส เอาเลยดีๆด้วย
มีข้ามเถาวัลย์เนี่ย น้ำตกจะอยู่จะจะอยู่ด้านหน้านะฮะ <coughs> อุ้ยโดนมดกัด นี่นะฮะน้ำตกนางรองนะฮะ นางรองนางเป็นรอง สุภวิทย์แม่งเดินเร็วอ่ะแม่งปีนป่าเก่ง สุขภวิทย์เดินเร็วครับไปนู่นแล้ว ออกมาจากป่านะฮะไต่ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะถึงชั้นหนึ่งของน้ำตก <sighs> เดินก็ด้วยความระมัดระวังนะครับ ทางเดินก็อย่างที่เห็นเลย เริ่มจะมีผู้คนแล้วนะฮะ
กูจะต่อยให้มึงหน้าแหก
ข้างหน้ามีคนเพียบเลย <coughs> ใครที่อยากเดินป่าแนะนำมาที่นี่เลยนะได้เล่นได้ทั้งเล่นน้ำตกแล้วก็ เดินป่าอย่างเต็มตัวนะฮะชมธรรมชาติต่างหาก โอเค นี่กูต้องปีนหลายๆอย่างเลยเนี่ย นี่มาเจอผู้คนแล้ว เดินต่อครับ เดินอ้อมขวาก็ได้ อ้อมขวามันติดระวังใส่ โอ้โหลื่น <laughs>
เอ้ยผมเล่นน้ำ
อันนี้เรามาถ่ายคุณสุภวิทย์บ้างนะฮะ เขาเดินป่าอย่างไรนะฮะ สเต็ปในการเดินป่าของเขาไม่ธรรมดาครับ ใส่รองเท้าเดินห้างมาเดินป่าครับ <laughs> สุดยอด
เท้าเดินข้าง
รองเท้าพิเศษครับเดินที่ไหนในโลกก็ได้ครับเดินบนหิมะก็ยังได้
เท้าเดินข้างโอ้โห
Converse เนี่ยเดินห้างวอรองเท้า Converse อ่ะ
ทำไมมันไม่เดินป่า
เออ เดินเท่ๆผมนี่ก็เหมือนกันครับรองเท้าแตะ <laughs> ถ่ายเก็บไว้ก่อน สูบน้ำทีนึง เฮ้ยระวังระวังหินเลื่อนนะเว้ยตรงเนี้ย <laughs> อย่าเหยียบนะเว้ย เฮ้ย เรามาทางนู้นไม่ใช่เหรอวะ
อ๋อ
เรามาตรงนู้น
ไม่ใช่เดินไปนี่แหละ
ทางนี้ก็ได้ใช่ปะ
ไม่รู้ว่าเดินไปตามท่อนี่แหละเดี๋ยวก็ถึงเอง
แต่เคนี่มันศึกษาธรรมชาติชัดๆนี่มันคือแบบเดินป่าชัดๆเลยฮะ
ชอบอะไรอย่างนี้
ทางอีกไกล โอ้โหสุดยอด
เพิ่งเดินออกไปทางนู้นอ่ะจริงแล้ว นู่นมันก็นู่นมันเมื่อกี้เราเดินมามันคน มันมันเดินลงไปลึกเลยวะ
หักกิ่งไม้นะครับกิ่งไม้ขออนุญาตหัก ขออนุญาตหักวันนี้วันเดียวฮะ ทีหลังจะไม่หักกิ่งไม้แล้ว
เดินไปก่อนเลย ใช่เลยอ่ะ
นี่เรามาผิดทางหรือเปล่า เราต้อง ถูกทางปะวะ ไอ้บีพาถูกทางมะเนี่ย ไอ้มิดกว่าผิดทางวะ กลับไปทางหลักดีกว่า เพื่อนผมกำลังตามมาจากด้านหลังนะฮะ
ทำไมต้องไปเร็วจังเลยวะ
กำลังตามมาทางด้านหลัง เดินช้ามากฮะ
แม่เป็นจริงก็คิดว่าไปตรงนี้ใช่ไหมเออ ถ้าเราไปตกที่กู เพื่อนว่ะ ถึงอ่ะแล้วมันแห้งอ่ะ
ที่ปวดเท้า
โอ้
เย้
เนี่ยนะ เพื่อนผมกำลังตามมาสองคนนะฮะ
ไม้เคียว
โหเดินเร็วๆดิ
ไม้เคียวพี่หักดีนะตัวจับไม่ลง
แต่แล้วเราก็พาเดินออกมาได้นะฮะโหสุดยอด
ขามันจะที่คน เขาหลุดแล้วหลงใช่ไหมไปเมื่อกี้
ภาพป่าภายใน
เขาหลงทาง
รีบบึ่งไปห้องน้ำด่วน
เฮ้ยแต่แต่กูว่าทำไม
พอออกมาแล้วก็เบิ่งห้องน้ำ
ห้องน้ำด่วนเลยพี่น้อง
จะเข้าห้องน้ำไหมงั้น สาธรรมชาติ
กลับบ้านไปนี่นอนไม่ได้แน่
ศึกษาธรรมชาติ
ไม่หรอกแล้วไม่เชื่อ
ไม่เอา เลย น้ำ
เอาปิดมาข้างหน้า
น้ำมันแหละ เท้าหยุด ไม่น้ำไม่เหนื่อย
กว่าจะลงมาได้ไม่ไกลเหมือนกันนะเว้ยนะ
พับเดียวว่าพับเดียวเลย มันขึ้นลำบากมากกว่าทีนี้อ๋อมันพับเดียว
อันนี้มันทางเรียบใช่ป่ะน้ำตกเรียบๆแต่ไอ้กระทิงมันดิ่งสูงไงเป็นน้ำตกเหมือนไอ้เนี่ยเป็นตึกอะ ดิ่งขึ้นเขาอันนี้แบบเป็นทางลาดไง เดินได้อยู่ แต่แค่แม่งยาว
โอ้ย น้ำเย็นให้เขาเล่นให้ดอกนะ อาบน้ำอาบน้ำได้หนินี่ไป
ผิดทางเปล่า เนี่ยทางนี้มึงเดินไปไหน เอ้ยเดินขึ้นทางนี้ก็ได้แต่เดินเดินง่ายๆไง เดินทางถนนดีกว่า
ง่ายเหรอไปง่าย
ไม่มันจะขึ้นไอ้ถนนไง
เออมึงเออกู
ยายอ่ะ อืม
ถ้ามันไปทางเดิมก็ต้องเดินในป่าไม้ รู้สึกว่าอับชื้นฮะ รู้สึกว่าไม่อับชื้นว่ะ ขึ้นมาสู่ถนนแล้วนะฮะ
เออ
ฮ่า ไม่เป็นไรเลย
ข้างบนแล้วไม่จริงอ่ะ ลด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 